สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้เราก็นั่งรถไฟไปไหว้หลวงพ่อโสธรแห่งเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทรากันครับ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่าวรือในป่าสมบูรณ์ ทุกคนครับเมืองแปดริ้วหรือจังหวัดฉะเชิงเทราในปัจจุบันเป็นเมืองที่เก่าแก่มาช้านานครับ ห่างจากกรุงเทพ แปดสิบสอง กิโลเมตรครับ มีเนื้อที่โดยประมาณ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มี สิบ อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอบางคล้า บางน้ำเปรี้ยว บางปะกง บางโพ พนมสารคาม สนามชัยเขต แปลงยาว ราชสาร ท่าตะเกียบ และกิ่งอำเภอคลองเขื่อนครับผม แนะนำทุกคนนะครับว่า วัดหลวงพ่อโสธรหรือองค์หลวงพ่อโสธร เป็นวัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนๆคนไหนท่านใดมีโอกาสก็แวะไปเที่ยวทำบุญกันได้นะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ทุกคนครับเราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะครับ สวยมากเลย อนุโมทนาสาธุคุณกับผมนะครับ ทูบอันหนึ่งครับ ชุดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ตู้เลยค่ะยี่สิบบาทจ้ะ
ใส่แล้วครับเมื่อกี้ <laughs> จ้ะ
จะยกลงไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูไปเอามาลัย
นี่ครับทุกคนเราได้กันมาแล้ว
ยกลงไว้เลย
ทุกคนครับประวัติขององค์หลวงพ่อโสธรโดยคร่าวๆมีดังนี้ครับ หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ลอยน้ำมาจากทางเหนือครับ เป็นปางสมาธิแกะสลักด้วยมือทำจากไม้โพ สันนิษฐานว่าเป็นช่างแกะสลักชาวลาวครับ วัดหลวงพ่อโสธรหรือชื่อทางการว่าวัดโสธรวรารามวรวิหาร อยู่อำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเมืองหนึ่งของภาคกลางที่เก่าแก่มีมาช้านานครับ ตั้งแต่ปลายสมัย พระไตรโลกนาถหรือกรุงศรีอยุธยาครับ ผู้คนอาศัยตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนตามแนวแม่น้ำบางปะกง ศูนย์รวมของคนที่นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรของเรานั่นเองครับ พระอุโบสถของวัดหลังแรก คือพระยาวิเศษลือชัยเป็นผู้ดำเนินก่อสร้าง และสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ครับ และส่วนอุโบสถหลังใหม่ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยหกสิบเก้า โดยพลตรีพระยาสุรนาถเสนี ผู้บัญชาการทหาร
ทุกคนครับ
เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างในสมัยนั้นครับ
พระวิหาร ดั้งเดิม องค์เก่าก็จะกำลังบูรณะกันอยู่ครับ
พระอุโบสถก็จะมีความยาว สิบสอง วา สามศอก และความกว้าง เจ็ด วาครับ ประวัติของหลวงพ่อโสธรและวัดหลวงพ่อโสธรที่นำมาฝากเพื่อนๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม คนครับเรามาจะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กันนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับผมนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ นี้เราก็จะมาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงต่ออายุน้ำมันหลวงพ่อโสธรถวายพระไตรและสังฆทานครับ เนี่ยครับทุกคนเราก็จะมาหยิบน้ำมันตะเกียงกันแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุกับผมด้วยนะครับนี่ครับวันนี้เป็นวันที่สนุกครับ <laughs> สนุกสนาน โอเค แล้วค่อยเอาแบงค์ลงทีหลัง <laughs> นี่นะครับอนุโมทนาสาธุกับผมนะครับนี่สนุกมาก นี่ เดี๋ยวเราก็ จะ ครับทุกคนก็จะเป็นน้ำมนต์ของหลวงพ่อโสธรครับผมบูชายี่สิบบาทครับคนละยี่สิบสวยมากเลยครับ โอ้โหฝาสีเหลืองสดใสตัดกับสีน้ำใสโอ้สวยมากครับ ครับทุกคนก็จะ ไป เนี่ยครับทุกคนก็จะเป็น แม่น้ำบางปะกงครับผมฉะเชิงเทราของเราครับ บรรยากาศดีมากเลยครับลมเย็นดีโอ้ยพี่ๆนกพิราบดูสิครับ โอ้โห บินกันแบบสบายใจเลยวู้โน่นนะครับ ไปบนหลังคาโน่นแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ครับ อ่าเย็นจริงๆนะครับอืม ได้กลิ่น ไอดินกลิ่นน้ำครับนี่ครับน้ำก็คงน่าจะเชี่ยวครับระดับหนึ่ง อืม โน่นครับผักตบชวารอย เย้ ครับ แม่น้ำบางปะกง ฉะเชิงเทราของเราครับ บรรยากาศดีมากครับ ครึ้มๆแดดไม่จัด ลมเย็นสบาย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กัน แล้วทริปหน้าพบกันใหม่นะครับ ทริปนี้ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีและมีความสุขเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ แล้วทริปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ